มันมาเลยพี่น้อง บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับว่าหั่น ปลานิลถืกลอบครับพี่น้อง อีหยังอีแซ่บเฮาก็ใส่ลงไปพี่น้อง เฮ็ดกินเจ้าของเนาะ ปลานิลถืกลอบครับพี่น้อง เอ้ย มันมาเลยวะ นี่พี่น้อง มันมาเลย ต้มสิ ได้ต้มแล้วพี่น้อง ได้ต้มแล้วมื้อนี้ ได้ต้มแล้วครับผม เอา โอ้ย หมานแฮงมื้อนี้ ยกลอบขึ้นมาหั่นนะ ว่าสิย้ายลอบพี่น้อง ที่ไหนได้ หมานคือเก่า อื้อหือ ได้ต้มเลยพี่น้องเอ้ย บัดมันสิหมานบ่ยาก โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวเก็บก่อนครับ ไปพ้อกันตอนเฮ็ดเมนูครับพี่น้อง ได้ต้มแล้ว ได้ต้มแล้วมื้อนี้ ได้ต้มยำแล้วพี่น้อง ต้มปลานิลครับพี่น้อง ต้มปลานิลไปยามลอบมาว่าหั่นครับผม ข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่ลงไปแล้วครับ อันนี้ก็เป็นไอ้บักพริกหอมแดง ขามเปียก รากผักชี ปลาร้านะครับ ใส่ลงไปเลย ต้มแบบนัวๆ เลยพี่น้อง แซ่บๆ ต้มแบบบ้านเฮาแหละครับผม ต้มยำปลานิลสมุนไพรแบบบ้านๆ เดี๋ยวรอน้ำเดือดครับผม น้ำเดือดแล้วค่อยเอาปลาลงครับ น้ำเดือดแล้วครับผม วันนี้ปลาตะเฮา ปลานิลครับ ตัวใหญ่ตัวหนึ่ง ตัวน้อยตัวหนึ่ง ปลาลอบเด้อครับพี่น้อง บ่แม่นปลาตลาดเด้อครับ ผมบ่ได้ซื้อปลาตลาดมากินจักเทื่อ บ่ต้องคนครับพี่น้อง เดี๋ยวปิดฝาไว้เลยครับผม ผงนัวใส่ลงไปครับ สุกแล้วพี่น้อง สุกแล้ว โอ้โห หอม สมุนไพรพี่น้องเอ้ย ชิมมันก่อน สุดยอดเลย สุดยอด น้ำปลาเติมลงไปหน่อยหนึ่ง หอมชี โรยลงไป เพิ่มความหอมพี่น้อง เพิ่มความแซ่บ อีหยังอีแซ่บเฮาก็ใส่ลงไปพี่น้อง เฮ็ดกินเจ้าของเนาะ ทีเด็ดของเฮากะเพราลงไปครับ เดี๋ยวเขาจะยุบโตลง บ่ต้องห่วง ใส่หลายๆ โลด สมุนไพรนี่ กินสมุนไพรได้มันดีครับพี่น้อง โอ้ย หอม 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 พร้อมเสิร์ฟแล้ว ไปพี่น้อง กินข้าวนำกันครับผม สวัสดีครับพี่น้อง มากินข้าวแลงนำกันครับผม ต้มปลานิลครับมื้อนี้ โอ้ย มื้อนี้ฟลุก ปลาเข้ารอบครับผม นี่แจ่ว ข้าวสองห่อคือเก่าพี่น้อง ว่าจะไปย้ายรอบ เข้าปลานิลมานี่ โอ้ย ได้ต้มพอดีเลยพี่น้องเอ้ย เข้าทางพอดีเลย เห็นหางกับข้าวแลงอยู่ นัวแซ่บกันเลยบัดนี้ เนื้อขาว คุยใส่แจ่ว มา คักโพด โอ้ย หอม พี่น้อง หอมสมุนไพร ปลาสดๆ ปลาธรรมชาติบ่คาวเลยพี่น้องเอ้ย นี่ครับ จ้ำ น้ำพริกนี่เขาคั่วเอง หอม เขาคั่วมาแต่บ้านพี่น้อง มือเลยพี่น้องเอ้ย สุดจัด ฮ้อนๆ หมาน คันมื้อหมานก็ได้กินพี่น้อง จั่งซี้ละ เนื้อหวานจ่อยๆ เลย เนื้อพี่น้อง ตุ้ยเข้าไปแจ่วนี่ คักโพด ตัวนี้ต้มทั้งโตเลย ตัวนี้โตบ่ใหญ่ แต่ก็ใส่งามอยู่ โอ้ ฮ้อน จวดๆ เลยพี่น้องเนี่ย นี่ครับ บอกเลยว่าเนื้อหวาน ของธรรมชาติมันหวาน คันเขาบ่ลักก็พอได้กินอยู่พี่น้อง ปลาลอบ มันหักลักกันโพดจักหน่อย บ่จักหน่อยแล้ว ลักกันคักนึงแล้ว เนื้อๆ พี่น้อง เน้นๆ เนื้อๆ กินแบบบ้านเฮาเลย นัวๆ ตอนแรกว่าใส่มดแดง มดแดงมีแม่ดำๆ บัดนี้พี่น้อง ใส่ไว้ หมดยามมันน่ะ ปาด พี่น้อง มือติละ ดักไว้มื้อหนึ่ง มื้อหนึ่งกับหนึ่งคืน เข้าคู่เลย พี่น้อง เนื้อ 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 เนื้อแน่นดีขนาดเลยพี่น้องเอ้ย ยังฮ้อนอยู่พี่น้อง อากาศก็ฮ้อนมื้อนี้ นี่พี่น้อง เนื้อๆ เลย ซดน้ำฮ้อนมานี่ เออ มีแฮงพี่น้อง ซดน้ำสมุนไพรนี่ โอ้ย โล่ง เหงื่อแตกสะโล่งขนาด เบิ่งนี่แหละพี่น้อง ขาวๆ อวบๆ ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวปูอีสานนะครับ ก็สิลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะ เนี่ยคือวิถีชีวิตชาวบ้านนะครับ ได้ปลามาก็มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะครับพี่น้อง คนใช้แรงงาน คนภาคอีสานบ้านเฮา ไปไสก็มีส่ำใดกินส่ำนั้น คือผมบอกไว้ก่อนหน้านี้แหละว่า ได้ตัวหนึ่งก็กินตัวหนึ่ง ได้สองตัวกินสองตัวครับพี่น้อง นี่คือวิถีชาวบ้านของคนอีสานนะครับ ขอบคุณหลายๆ ที่พี่น้องเข้ามารับชมนะครับ ในคลิปนี้ ขอพี่น้องอยู่ดีมีแฮง มีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้อง ขอให้เฮงๆ รวยๆ ถืกรางวัลที่ 1 สู่คน ฝากติดตามเด้อพี่น้อง อีสานคัก CHANNEL มื้อนี้บ่าวปูอีสานคักไปแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับ